พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ 16 กันยายนนี้ ราคาหุ้นดีดตัวแรงมา 3-4 วันแล้ว หลังจากที่แกว่งตัวอยู่เป็นขาลงมานาน การกลับมาครั้งนี้มาพร้อมกับวอลลุ่มแน่นขนาด ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้เปิดบวกชัดเจน โดยราคาเปิดที่ 1 บาท 24 สตางค์และบวกต่อเนื่องไปแตะได้สูงถึง 1 บาท 34 สตางค์หรือบวกไปประมาณ 12% ขณะที่มูลค่าการซื้อขายก็หนาแน่นชัดเจนสูงกว่า 200% หากเทียบกับค่าเฉลี่ย 5 วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท UREKA ดีไซน์จำกัดมหาชน หรือว่า UREKA ที่ประกอบธุรกิจให้บริการออกแบบและผลิตเครื่องจักรในอุตสาหกรรมยานยนต์ สำหรับผลประกอบการของ UREKA ที่ผ่านมาบริษัทมีกำไรมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อปี 57 ด้วยอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่ในภาวะซบเซาจึงทำให้งบสิ้นปี 57 พลิกกลับมาขาดทุนเกือบ 18 ล้านบาท ขณะที่ 6 เดือนแรกของปีนี้ก็ยังคงขาดทุนต่อเนื่องอีก 41 ล้านบาท ราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมามาจากการเก็งกำไรว่างบในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้อาจจะดีขึ้น หลังจากที่ผู้บริหารได้เปลี่ยนฐานลูกค้าหนีจากอุตสาหกรรมยานยนต์ไปยังอุตสาหกรรมการเกษตรที่มีมาร์จิ้นสูงกว่า นอกจากนี้ผู้บริหารยังมั่นใจอีกว่าปีนี้จะพลิกกลับมามีกำไรได้เนื่องจากจะเริ่มรับรู้ยอดขายจากรายธุรกิจอุปกรณ์การเกษตรที่จะเพิ่มเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก CIMB ประเทศไทยธีรศักดิ์ธนวรากุลมองว่าแม้ว่าเมื่อเช้าราคาหุ้นจะขึ้นไปแตะ 1 บาท 34 สตางค์แต่เชื่อว่าในช่วงสั้นนี้ไม่สามารถเบรกผ่านแนวต้านสำคัญ 1 บาท 30 ถึง 1 บาท 32 สตางค์ไปได้ ดังนั้นคนที่มีหุ้นอยู่จึงควรขายทำกำไร ส่วนคนที่ยังไม่มีหุ้นไม่ควรไล่ราคาหากจะเข้าเก็งกำไร รอซื้อที่แนวรับ 1 บาท 20 ถึง 1 บาท 18 สตางค์และให้จุดคัดลอดไปที่ 1 บาท 16 สตางค์